ำเร็จอย่าวันหน้าตู้จะได้มาแหมหม้อเขาก็กลัวได้มาแหมเอาโอเค ปันก็ปัน กำลังเอาขันเข้าเข้าวางยอบนั่งยกมือไหว้กำลังยาทาเออรถพ่วงหลวงมา รถพ่วงสองตอนนั่นน่ะ ขล่มขล่มเนี่ยใดก่อนจากเนี่ยใครมันแล้วสั่งปอนน่ะ เอวังเราจะปฏิจะปฏิปฏินะปะกะปะปะเนี่ยลุกลุกลุกหัวเนี่ยมันก็ยังสาธุอยู่ลูก มันใจอย่างเดียวสามปอนน่ะเกิด กำลังปั่นปัจจกรรมรถพ่วงนี่ตุ๊บเออปานนั้นไปเกิดแล้ว วิญญาณเขาอยู่เตนมานั่นเนี่ยยะใด ญาติโยมทั้งหลายป่อยแม่เอาปลากับไปเจืออย่างอี้เห็นแล้วพระพุทธเจ้าว่าผีสางนางไม้มันก็ต้องการกุศลส่วนบุญเนี่ยเพราะนั้นเฮามันเข้าวัดเข้าว่าจิตใจมันจะดี ดวงจิตดวงสุดท้ายของคนเฮานี่มันสำคัญนะแวบสุดท้ายนั่นนะ นักวิทยาศาสตร์ ต่างๆสามารถจะวิเคราะห์เรื่องจิตในทางพระพุทธศาสนาได้ละเอียดละออเท่ากับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเปิดวิเคราะห์วิจัยด้วย ปัญญาของพระองค์ว่าดวงจิตดวงสุดท้ายที่คนเฒ่าเขาอู้กันสืบๆกันมาเวลาคนใกล้จะตายเขาจะไปอู้กระซิบข้างหูแม่ พุทโธนะแม่ ธัมโมนะแม่สังโฆนะแม่ คือดวงจิตดวงสุดท้ายดวงนั้นน่ะ แวบสุดท้ายน่ะเพื่อมันนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงคุณงามความดีดวงจิตมันจะไปอยู่ในภพภูมิที่ดี แต่เขานึกถึงคุณงามความดีเออไผ่มันยกแสะยกใส่กูกากูเอากูใส่แหตอดแหไว้หั่นท่านตายมาได้สั่งมาได้ลา ดวงจิตดวงนั้นมันไปในทางที่ที่มันไม่ดี ดวงจิตมันมีคำว่าจิตตกจิตตกนี่โยมทั้งหลายมีหันกรรมหนึ่งจิตตกนะ ทีนี้จะเล่าให้ฟังจิตตกแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนสองคนผัวเมียนี้มีลูกกับกันสองคน แต่งงานแต่งงานไปหมดละ แต่งงานละมีลูกด้วยมีลูกแล้วคนอ้ายกับคนน้องอายุเลยกันคนละปี ทีนี้ สองคนผัวเมียกินข้าวแรงเสร็จเรียบร้อยก็มานั่งอู้กันปื้นกันละ มาอู้กัน ป้อมึงคนเมียเอาก่อน ป้อมึง เออประเดี๋ยวเนี่ยเขาว่าเขาก็เท่าแก่หลายๆมาแล้วเขาข้าจะตายก่อนสูสูจะตายก่อนข้าเขาจะตายจากกันวันใดเขาก็ยังบอกเอาอย่างนี้ก่อนนาเขามีขั้นปั่นหนึ่ง ตาร้อยให้เนี่ยเขาแบ่งให้ลูกเขาสองคนเนี่ย คนละห้าสิบให้คือมันได้เต้ากันมาฮักเบื้องย่ำแข็งก็เอาแม่มึงว่า แม่นะสมควรละเพราะเขาตายไปแล้วลูกหลานเขาจะไม่ได้มาพิษมาเถียงกันเกิดลูกหลานมาพิษมาเถียงกันเพราะให้เพราะนั้นกูจะเอานักกูจะเอาน้อยเขาแบ่งให้เขาอย่าเป็นนั้นแล้ว ก็ดีทีนี้สองคนผัวเมียไปติดต่อที่ดินมาแบ่งโฉนดเป็นสองใบเอาฮื้อลูกป้อจายห้าสิบให้ลูกอ่าลูกคนอ้ายห้าสิบให้ลูกคนน้องห้าสิบให้เต้าเดียวกัน ทีนี้วันเดือนปีผ่านไป ไอ้คนน้องมาปอใจ ยืนอยู่หัวนาเผื่อไปพ่อไปหาตายนาเผื่อคุณ ในใบโฉนดว่ามีห้าสิบให้แต่เนื้อที่นี่มันมาถึงนี่มา คันนาเพิกตังอ้ายนี่มันต้องล้ำมาตังเฮาที่เฮาต้องมีน้อยในใบโฉนดว่าห้าสิบแต่เนื้อที่มันคงใจตังอ้ายต้องได้นักเหลือมาแล้วใจเฮือเปื้อนมันเอา จี พี เอส นี่มากำโทรศัพท์เนี่ยเตียวแวกขนาแม่นแต่ขาดไปอยู่วากว่า ที่อ้ายล้ำมาหาเพิกตังน้องนี่วากว่า น้องมันก็ปรึกษาอ้ายมันเฮือเปื้อนมาเอารถไถดันคันนาเพิกตัวเก่าขึ้นมาได้ห้าสิบให้เต้าเดียวกัน อ้ายมันไปจัดน้ำนาไปปะใส่พอดีไอ้น้องคิงเนี่ยอย่างนั้น ก็นาคันนาอ้ายมันล้ำมาหาผมเนี่ย มันล้ำไปนักไปหนาวากว่า ก็ว่ากว่าบ่ได้หรอคิงจะได้เข้าสักกี่เม็ดกี่กิโลคิงจะได้เข้ากี่เม็ดกี่ตังเฮาก็พี่น้องกันลูกพ่อแม่ก็พ่อแม่เดียวกันลองเข้าก็ลองเข้าเดียวกัน คันนาล้ำไปว่ากว่าบ่ได้คิงเยินยังมาย่างอีคิงจะเอากูเม็ดกู คิงจะเอาเม็ดคิงจะเอากูเม็ดกูหน่วยกะเฮาเป็นปี้เป็นน้องกันพิษหัวกัน ไปดีจะได้น้อยเดียวบ่ได้โลหกไออันนี้หาว่าแม่น เมียผมกับเมียอ้ายมันเหมือนกันลูก เกิดว่าวันใดวันหนึ่งมาผมล้มหายจากที่นี่ตกไปของเมียผม เปิ้ลมาเมียผมเอาไปขายเนื้อที่มันมาถึงอ้ายอย่างไรก็เฮาก็ยังตายแต่ลูกบ่หัว โอ้แล้วขี้ยาวอย่างไรอ่ะ เอาได้ก็ได้นะกะ ไม่มีปัญหาอย่างมาแล้วแน่จริงยิ่งก็ลงมาแห่ห้องลงจากรถไถโจดลูกกุยกันบนขนาดอ้ายกับน้องนะหันก็ พอเงินทองให้หน้าป่าตั้งเข้ามาในชีวิตปี้ก็ปี้เตือนน้องก็น้องตัดขาดกันมีเปลือกประเติมปากห่อพอหน้ากันก็มีนัก จดลูกกุยกันเพื่อเขาตอนน่ะ พอจนถึงว่าแรงมีแหงโยกล่ะ มีไผ่แป้มีไผ่กั้นนอนอยู่แจงคณะ ยกลูกกุยยกสะยกสะล่ะ มีแหงเมียมันกับพ่อมืดพ่อค่ำไปตัวหาผัวผัวว่าไปต้งไปนากลัวจะไปเจ็บไปเป็นไปหันเข้าใส่ต่างคนต่างเอาผัวไผ่ผัวมันปิกบ้านตื่นเช้ามาสองคนพี่น้องตายทั้งคู่ มันระบมอ่ะมันเจ็บอ่ะตีหัวกันค่ำๆ ระบมทีนี้พอตายแล้ว ดวงจิตดวงนั้นมันไปผูกพันกับต้งกับนา ตายแล้วสองคนพี่น้องนี่ไปเกิดเป็นอึ่งอ่าง ไปเกิดเป็นอึ่งเฝ้าอยู่ข้างนา ถ้าฝนตกมาอู้กันละ วา กว่า วา กว่า วา วา กว่า วากว่าวากว่าได้ยินละ ก็กับข้างนาวากว่านั่นหรอวากว่า เอ้า พ่อแม่คนเป็นแม่นะถ้าลูกตายนี่อยู่ตึ้มสุข เป็นกำกึดอ้า เฮาก็มีลูกอยู่สองคนแทนที่จะได้เปิ่งบาเปิ่งแหเป๋นตาเฮาเนี่ยนี่แบ่งให้แบ่งนาให้เขาเท่าแบ่งลูกเขาก็ตึ้มตายแม่มันเลยตอมใจตาย กำเมืองเขาว่าตอมเอากำเมืองเขาว่าอกแตกตายคนภาคกลางเรียกว่าตรอมใจตาย ดวงจิตไปผูกพันกับลูกกับเต้ากับต้งกับนาแม่มันตายแล้วจิตไปตกอยู่ที่คณาไปอยู่กับลูกกับเต้าไปเกิดเป็นกบ มันไปเกิดเป็นกบ ฝนตกลงมาสอนลูกมานะถ้าได้ยินเสียงลูกมันนะว่า ว่า แม่มันก็บอกให้ลูกมันนะเลิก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  เลิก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 บอกให้ลูกมันเลิกเหีย จะไปพิษจะไปเถียงกันเตอะว่าเฮ้ยที่ได้มาอยู่กับโรงกับนาก็กับเนี่ยเลิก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 บอกให้ลูกมันเลิก พ่อมันแล้วพ่อมันตายแล้วดวงจิตไปผูกพันกับลูกกับเมียสุดท้ายมาไปเกิดเป็นเขียด ไปอยู่ด้วยกันคนหมดอ่ะไปเกิดเป็นเขียดได้ยินเสียงเมียตัวเก่าแล้วเลิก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 ผัวมันก็เงียบเงียบ เงียบเงียบ บอกคือลูกมันเงียบบอก บอกคือเมียมันเงียบเนี่ยเงียบเงียบ เงียบเงียบสูญะเตอะเงียบเตอะ พอถ้าไปสั่งไปสอนสอนได้ก็สอนสอนมาได้ก็ไม่ต้องสอนที่เขามาละกำลำบากมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ย้อนลูกย้อนเต้าเนี่ยเงียบเงียบ เงียบเงียบ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยมันตายแล้วไปเกิดเป็นข้างคาก ข้างคากนี้นิสัยลักษณะของมันจะตุ้ยตุ้ยมามีคอ ใครหันก็พอเอาเฮานี่ก็ได้ ว่ามีอย่างนี้แหละธรรมะกับพระโทธรรมสังโฆ เอาใหญ่แหมน้อยก็ตึมได้เขาก็ตึมฟื้นคิงตึมได้เลยเดี๋ยวนี้ รอบหน้าขอเอาใหญ่ๆแหมน้อยเลยเขาจะไปกระดูกทับเส้น ฮะเออมันมาสุภาพมันเป็นอย่างพออดเอา แหมสามชั่วโมงได้ก็ก็จะยากละ โคบว่ะ อันว่าโยมตังหลายเนี่ย สังเกตก็ข้างคากนี้มันบ่อู้ได้ มันมีเสียงข้างคากนี่ ถ้ามันโคดมาหรือปะศัตรูคนเข้าไปหาใกล้มันมันหันแล้วมันจะปึงขี้ปุ่มมันออกแปลงกลางเตยๆเสร็จแล้วเนี่ยใดมันจะเอาอันเขี้ยวนี่นะคบกันแล้วกลอลอกลอลอโยมไปพอคนเฒ่าคนแก่บางคนนะ เหมือนเหมือนไหมนะเพราะอย่างใครด่าใครว่าใครสอนใครอู้ลูกอู้หลานแต่อู้มได้ เพราะเขากินกับเขาอยู่กับเขาเขาจะว่าเขาไปนักก็เดี๋ยวเขาจะจังหัวได้ไม่ได้กินอย่างกับลูกกับเต้าได้กับคบเขี้ยวนะ นอ นอได้กับฮือหนอฮือหนอตอนเนาะ เนี่ยโยมทั้งหลายเพราะนั้นอาตมาภาพถึงบอกว่าเปิ้งตัวเก่านักนัก จะไปรอเปิ้งลูกเปิ้งหลานทำบุญไปหา มีเงินทองนักปัจจัยปัสสอยกองเต้าม่อนดอยไผ่บวดอ้างเมื่อมั่งมีมันมีกะปี้กะน้องหมู่มิตรมาห้องหมู่พี่น้องมาหาถึงข้าวตุ๊กจนมีก้าคนนินทาหมู่มิตรบ่มาหมู่หมามใกล้สุมาครูบาอาจารย์ กรรมเปิ้นสอนไว้อย่างนี้แต่ หมู่มิตรมาหมู่หมามใกล้เปิ้งปี้ก็เจ็บต้องเปิ้งน้องก็เจ็บไส้เปิ้งไผ่คนใดมันได้สักผู้ ตอนมีเงินมีทองอันนั้นกับอันหลานเจ้าเหรออันนั้นก็น้าเจ้าเหรอล่องมีเงินมีทองเตอะมีไผ่มาเอี่ยวหา มีหันกรรมหนึ่ง ถ้า เดี๋ยวจะว่าให้ฟัง หัวมี เงิน ทองเล่าก็ยังไม่เท่า ปัญญานี่เลยโยมจ้า โปรดจงรู้แจ้งอย่ามัวหนักหน่วงให้เห็นห่วงใบแบ่ง จงรีบจัดแจงให้ละบาปทำบุญ ในโลกของหลวงเอ่ย ดีในโลกของหลวง ปวงเราท่าน เร่งสร้างบุญทานทรัพย์นั้นไม่สูญเมื่อป่วยไข้ตายจะได้พึ่งผลบุญกุศลคำจุล สักขาลายธรรมุตรณีไม่มีศรัทธา ในเมื่อถึงครา เจ็บป่วยใกล้ตายร้องเรียกหาพระ พระที่ไหนก็จะมาช่วยโยมได้ กันเล่านาสั่งสมบุญไว้เมื่อใครมรณาไม่ต้องเรียกหาคุณพระมีธม หนึ่งเหตุจากบุญจะตามหนุนคุณโยม ไปจนสิ้นลม ว่าหายใจ เสียงเอานี่เข้าท่าแล้วนะ ม่วนนะฟังดีๆเลย พ่อแม่ทั้งหลายเนื่องเหตุจากบุญจะตามหนุนคุณโยมไปจนสิ้นลมหายใจคนเฮาตายไปแล้วโยมลูกหลานมันจะให้ให้เฮาสักกี่วัน ให้สามเตื้อสังเกตก่อนเตื้อแรกก่อนที่ใกล้จะตาย เมื่อพ่อแม่มาเจ็บมาเป็นสตางค์บ้าน ถามทีถามย่อย เวลาเปิ้นตายเอาเข้าเอาเอาอันสตางค์ยัดเข้าคอเสื้อตบอกเนี่ยกระซิบยิ้มหูแม่ แม่เอาสตางค์ไปใจในเมืองผีเด้อแม่เด้อ ไปกาดคำน้ำคำตาคำเหือ หายพอตายเสร็จเรียบร้อยแล้วแบ่งหัวกันคำเติมนะ ศพยังตันได้เข้าล่องแบ่งกันบึนปันบึนบันนี่ของกูนั่นของมึง น่ะให้เตือนแรกให้เตือนที่สองตอนที่เปิ้นเอาศพขึ้นนอนผาซา ให้เตือนที่สามตอนเปิ้นโบะน้ำเปล่าล้างหน้าปากไปส่องก็ เป็นลมออกมาแล้ว เมื่อพ่อแม่อยู่ยังโคนลูกบางคนเอ็กซักเอ็กต่ำใส่พ่อใส่แม่พ่อแม่สอนกาว่าพ่อแม่ด่าพ่อแม่ว่านี้ออกบ้านออกจอกตึกตึกยนยนพอเปิ้นตายแล้วมาให้ ไม่มีประโยชน์เลย ประโยชน์อะไรในคำสัญญามันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ก็ได้จะเผาละจะไปขี้เต้าแล้วอ่ะไม่มีประโยชน์อะไรอย่างบางรายเมื่อพ่อแม่อยู่ยังคนนี้เก็บนั่นใส่ปากจมอีแม่นะเพิ่นว่าจะไปกินไปกินเพื่อเจ็บท้องซับตัวเจ้าเหมือนเพิ่นเข้าอยู่เข้ายามาขี้ข้านนอนเฝ้ารำคาญ พอเปิ้นตายเรียบร้อยแม่ กินข้าวนะแม่เข้าไปยอมหิมล่องตบล่องบ่มบ่มบ่ม กินข้าวเนอะมันไปลุกมาจะลุกมาเหมือนกันมีภัยหันเอาหันภัยปกกับงกหัวก็มาหีบน้ำ ข้าวต้มหีบก๋วยผัดผัดผัดบะหมี่บะหมี่ อ้าวญาติโยมทั้งหลายนี่คือเรื่องจริงเลี้ยงพ่อแม่เมื่อยามเป็นดีกว่าไปเส้นเปิ้นยามตายยามอยู่เพื่อเลี้ยงกายยามตายเพื่อเลี้ยงวิญญาณยามอยู่อุปถากยามจากอุปถาก ทำไว้เมื่อเรายังมีลมหายใจนี่โยมสู้ๆบางคนรู้ว่าตัวเก่าเป็นพยาธิ